ขอเจริญพร มื้อนี้เราจะเดินทางไปที่จังหวัดบุรีรัมย์ประเทศไทย ตอนนี้กำลังข้ามด่าน ตอนนี้มาขึ้นขี่รถตุกๆเนาะ ตอนนี้ก็ถือว่าสิไป บขสหนองคาย ตอนนี้เราก็มาฮอด บขสหนองคายแล้ว กำลังจะเดินทางไปที่อุดรเนาะ มารอท่ารถ ตอนนี้ก็เดินทางต่อไปที่อุดร อ่า เพื่อจะไปขึ้นรถไปที่ขอนแก่นเนาะ ตอนนี้ก็ถือว่าในการเดินทางเนาะ ในการมีหนทางเข้าอุโมงค์ ลอดอุโมงค์ ตอนนี้กำลังเข้าอุโมงค์ เอา แล้วก็เดินทางต่อ ตอนนี้ก็เดินทางต่อเนาะ กำลังเข้าเขตเทศบาลของอุดรราชธานี ดนแล้วบ่ได้มาหนทางงามงาม ตอนนี้ก็ถือว่าเข้าสู่ตัวเมืองเนาะ ก็เราสิเห็นตึกเซ็นทรัลเนาะ อยู่ที่อุดรราชธานี ตอนนี้ก็มาจอดซื้อปี้พักผ่อนที่เซ็นทรัลอุดรราชธานี เพื่อตอนนี้ต่อรถมาฮอดที่ขอนแก่นแล้ว มาฮอดขอนแก่น แล้วก็มานั่งท่าพระอาจารย์เพิ่นมารับเนาะ ตอนนี้กำลังนั่งท่าอาจารย์เพิ่นมารับ ตอนนี้กำลังย่างหารถเพิ่นมารับแล้ว ยังหากันบ่เห็นเนาะ ก็เลยย่างไป ก็มาพ้อรถแล้ว อันนี้แม่นรถที่เพิ่นมารับเนาะ พอโยมพ่อเพิ่นมารับ โยมพ่อหลวงพี่เอวัฒนา นักเทศน์แหล่อีสาน เพิ่นก็ได้มารับเป็นที่เรียบร้อย ก็ได้เดินทางไปที่วัดสว่างบูรพา มาพักอยู่ที่วัดสว่างบูรพา อำเภอลำ ลำปลายมาศ จังหวัดบุรีรัมย์ ก็ฮอดแล้ววัดโคกราม บัดนี้ก็ได้มาพักผ่อน ก็ถือว่าเป็นอันจบ Ep หนึ่ง ขอบใจหลายๆที่ทุกท่านรับชมรับฟัง ขอให้มีความสุขความเจริญ